13 14เอาบน เอา โห ไปกันใหญ่เลยทีนี้ มองเห็น <laughs> ยิ่งเขียนยิ่งเลอะ โอ้ย เอา หลักหน่วยบนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยววันค่อยเขียนติดข้างล่างให้ก็ได้ ยิ่งเขียนยิ่งไปกันใหญ่เลอะเทอะตุ้มเป๊ะไปหมด เอา17สิ เอา กลับข้างก็ได้ หลัก หน่วย บน 17 เดือน 2 65 รัฐบาล ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางหลักหน่วยบนให้นะคะ ซึ่งก็ป้าวันก็จะแจ้งให้น้องๆทราบด้วยนะคะ ฮานอยค่ะ ซึ่งป้าวันก็ได้ทำการปรับสูตรอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ น้องๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบเล่นVIP พรุ่งนี้ก็กลับไปเล่นได้ตามปกติแล้วนะคะ แล้วป้าวันก็แถมนอยพิเศษมาให้อีกหนึ่งนอยนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยแบบไหนเนี่ย นอย VIP แบบไหนต้องมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็ เพิ่มมาอีกหนึ่งนอยคือนอยพิเศษค่ะนะคะนอย VIP เนี่ยอาจจะมีแค่3ชุด แล้วก็นอยพิเศษเนี่ยก็จะมีอยู่ที่3ชุดเช่นกันค่ะ ก็จะลดไปอย่าง1ชุด ลดไปอย่างละ1ชุดนะคะ ป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่า ป้าวันปรับสูตรแล้วเนี่ยนอยพิเศษเนี่ยเขาจะเสถียรไหมแต่ว่า2วันมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเสถียรนะเนาะเขามาทุกวัน ได้2วันละ แต่มาเลเนี่ยป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะป้าวันจะไม่ทำแล้วค่ะ เพราะว่า ป้าวันขี้เกียจคิดค้นสูตรแล้วอะค่ะเลขมันโดดนั่นคือไม่เข้าเลยก็ป้าวันก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเงินน่ะเนาะ ซึ่งถ้า มันไม่เข้าอย่างเงี้ยเสียเงินสู้เรา เอาที่ว่ามันได้เงินชัวร์ ดีกว่าเนาะ ถ้าว่าเราไปซื้อไอ้ที่มันไม่ได้เงินเนี่ยคือมันเสียเวลาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง เอ๊ะทำไมอันนี้มันคูณไม่ได้ อันนี้ได้แล้วทำไมอันนี้5เนี่ยมันคูณไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ ไปแล้วเหรอเครื่องคิดเลขไปแล้วเหรอ ฮะ มีศูนย์มาเป็นหมื่นเลย มันคืออะไรอ่ะ เอาป้าวันไปทำอะไรมันเหรอ เดี๋ยวต้องให้ลูกลงมาดูให้หน่อย โอ้ นางเอาเครื่องคิดเลขอันนู้นมาสิ อันนี้ไม่รู้มันไม่สบายมันขึ้นอะไร GT อะไรก็ไม่รู้ GTM อะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวให้ลูกมาปรับให้ ไม่รู้ไปกดตัวมาเอาไอ้นู้นมา นอนนี่ไม่ต้องกลับ โน ไม่มีใครไปส่ง ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกแต่เช้า โอเค ไหนอะ นอนนี่นอนนี่ไม่ต้องกลับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกทำงานไปแต่เช้าแล้ว มันคืออะไรอะวบแวบวบแวบอะไรมันก็ไม่รู้มันขึ้นอะ อ๋อลบแล้วไปกดไปนอนทับใส่ตัวอะไรมันเหรอ มาแล้วโอ้ ไปกดใส่ไอตัวเนี่ยไอเอ็มแล้วก็บวกนี่ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไม่รู้ไปทับใส่อะไรมัน มาเหมือนเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวให้ลูกมาปรับให้เสียเวลา เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ มองเห็นกันไหมเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นเนาะ ไม่ต้องใช้เครื่องโน้นแล้วนาง ไปแต่ขึ้นไปนอนก่อนนะ ไม่วันนี้กูจะนอนข้างล่างขี้เกียจขึ้นข้างบนไปนอนเลยข้างบน เดี๋ยวทำสูตรแป๊บเดียว คูณ11ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียว ลบ56เท่ากับ6ห่างกันไปไหม เพื่อนๆทานข้าวกันยังคะวันนี้มีใครได้นอยพิเศษมั่งเนาะ เห็นเงียบกันจังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันปรับสูตรแล้วเดี๋ยวป้าวันจะให้ลงนอยวีเหมือนเดิมแล้วค่ะ เยียแม่เท่าอัดคลิปอยู่เห็นไหมอะลูก ปรับสูตรแล้วแบบไหนพรุ่งนี้นอยวีมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดพิเศษไว้ด้วยนะคะเพราะป้าวันปรับให้2สูตรแล้วค่ะ เอ้นั่นหลักหน่วย หลักสิบแล้วไม่ใช่หลักหน่วย หลักสิบอยู่ตรงไหน ได้1 1 1 1 1 1 1หลักสิบหลักอันนั้นไปไหนแล้ว อันนี้10ล่างงวดนี้นะเพื่อนๆนะป้าวันกลัวที่ว่า มันจะใช้ตัวเลขร่วมกันนี่ หลักร้อยเนี่ยมันจะเป็น5ไหม หรือว่ามันจะเป็น1มันจะยังไง ถ้าหลักร้อยมาถ้าสูตรป้าวันนี่เขาไม่เคยนะที่ว่าจะเอาข้างหลังถ้าเขาเหลือเศษ2ตัวอย่างเงี้ย เนี่ยป้าวันให้เพื่อนๆดู ถ้าเขาเหลือเศษ2ตัวอย่างนี้ใช่ไหมนี่เขาเหลือ1กับ5ใช่ไหม เขาไม่ค่อยหรอกที่ว่าจะเอา5มาขึ้นตรงนี้นะถ้ามาหลักร้อยอ่ะเขาก็จะมาอย่างนี้เลยตรงๆนอกจากว่าตัวนี้อ่ะจะเป็นหลัก10หรือหลักหน่วยแค่นั้นเอง ป้าวันคิดว่านะงวดนี้นะบนนี่1นี่ต้องเป็นหลักร้อยแน่เลย ถ้าไม่ใช่หลักร้อยก็อาจจะเป็นหลัก10 5ก็เป็นหลักหน่วย เอ๊ะมันไม่น่าหลุดนะสูตรป้าเนี่ยเพราะว่า สูตรของป้าหลักร้อยเนี่ยคือถ้าว่าเขาหลุดไปสัก2งวดเงี้ยเขาก็จะกลับมาเข้าอีกแหละเพราะอันนี้เขามาแล้วหลักร้อยงวดที่แล้วเราได้3เนาะหลักร้อยก็ได้38งวดที่แล้ว มันไม่น่าหลุดนะถ้าว่าเขามาเข้ามาอย่างนี้แล้ว สูตรทุกสูตรของป้าวันถ้าว่าป้าวันตั้งเป็นสูตรที่ว่าใช้ได้ตลอดชีพนะ คือถ้าหลุดไปสัก2งวดอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับเข้ามาอีก เขาไม่มีคำที่ว่าหลุดแล้วหลุดเลยอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ถ้าสูตรไหนที่ป้าวันตั้งเป็นสูตรตลอดชีพนะอย่างเช่น สูตรเลขดับก็เหมือนกัน ถ้าตั้งเป็นสูตรที่ว่าใช้ได้จนถึงชาติหน้าอย่างเงี้ย หลุดแล้วก็กลับมาอีกหลุดแล้วก็กลับมาอีก อ้าว ตายละ ผิดช่อง โอ้ทำไงดีอะทีนี้ เปลี่ยนได้ไหม เป็น9อย่างนี้เพื่อนๆรู้อะเนาะ เพื่อนๆรู้นะ9นะคะ9นะคะ ให้เพื่อนๆรู้ก็พอแล้วเนาะ เพื่อนๆดูรู้ไหมคะ9ค่ะ9นะคะตัวนี้9นะคะ ป้าวันพูดมาก เขียนผิด ป้าวันก็ปวดหัวนี่2ตัวนี่ป้าวัน โอ้ยเลขมีมันเลขมัน6ชุด จะทิ้งชุดไหนชุดหนึ่งก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าติดไอ้นี่เลขติดเด่นทั้งนั้นเลย ยังไงเดี๋ยวก็ ใกล้เขาจะเปิดเดี๋ยวป้าวันก็จะมาปล่อยให้เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆจะได้เอาไปซื้อกันเนาะ จะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ อันนี้เอาหลักหน่วยบนไปก่อนนะคะ ป้าวันเน้นให้ที่9นะคะป้าวันเน้นให้ที่9ค่ะอันนี้คือบนนะคะ บนค่ะบน ถ้าน้องๆคนไหนเก่งก็ให้เอานี่นะคะ หลักสิบป้าวันค่ะมาจับเลยศูนย์นี้ให้ย้อนไปดู คลิปหลักร้อยป้าวันนะคะ ซึ่งป้าวันก็ได้บอกไปแล้วเนาะ ใช่ไหม หลักสิบบน ให้ย้อนไปดูคลิปป้าวัน ใช่ไหม ให้ไปดูคลิปไอ้นี่นะคะว่า ป้าวัน อันนี้หรือเปล่าอันนี้แหละใช่แหละที่ป้าวันบรรยายไว้นะคะว่า0เนี่ยมีมากี่เปอร์เซ็นต์3มีมากี่เปอร์เซ็นต์8กี่เปอร์เซ็นต์น่ะนะคะ ให้น้องๆถ้าน้องๆจับแล้วไม่รู้จะเอาตัวไหนตัดอันไหนตัวที่ว่าน้อยหรือมากจะตัดคือจะตัดเนี่ยค่ะ3ตัวนะจะตัดตัวไหนตัวหนึ่งออกอ่ะ ให้ไปดูคลิปหลักร้อยป้าวันนะคะให้ไปดูคลิปหลักร้อยค่ะ ว่า ตัวไหนที่ว่าเปอร์เซ็นต์มันมาน้อยตัวไหนเปอร์เซ็นต์มันมามากนะคะ เด่น หลัก หน่วย บน ทั้งหมด ป้าวันว่าจะพูดอะไรแล้วนะเมื่อกี้ป้าวันลืมอีกแล้ว อ๋อ เหมือนอย่างกับน้องเขา ได้เข้าไป ดูคลิปสูตรป้าวันน่ะเนาะคลิปสูตร9ชั้นน่ะนะคะ ซึ่งก็ป้าวันนั้นได้ทำการลบคลิปที่ว่าป้าวันปล่อยสูตรออกไปป้าวันได้ทำการลบคลิปออกทั้งหมดแล้วนะคะป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบอ่ะเนาะ ถ้าน้องจะให้ป้าวันลงใหม่เนี่ยป้าวันคงไม่ลงแล้วค่ะนะคะอันไหนที่น้องไม่เข้าใจจุดตรงไหนให้น้องคอมเมนต์มาเดี๋ยวป้าวันจะอัดคลิปบอกให้แต่ถ้าจะให้ป้าวันลงสูตรอีกคือป้าวันไม่ลงแล้วค่ะ เพราะว่าสาเหตุอะไรที่ป้าวันถึงได้ลบคลิป คือเพื่อนๆที่ว่า เข้ามาเรียนรู้สูตรป้าวันเนี่ยบางคนก็ดีมากมากขอบคุณนะคะ อันนี้ป้าวันไม่ได้หมายถึงคนที่ดีนะคะเหมือนอย่างเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่ว่าอยู่ในห้องเนี่ยคือน่ารักหมดอะนะคะได้สูตรไปก็คือขอบคุณป้าวันหลายๆอย่าง คือซึ่งก็ป้าวันก็อยากมีใจที่ว่าจะเอาสูตรมาลงให้แต่บางคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยคนที่ว่าไม่ดีอะเนาะน้องๆก็คงเห็นคอมเมนต์น่ะเนาะซึ่งบางทีป้าวันไม่ได้เข้าไปลบน้องๆก็คงเคยได้อ่านมั่งแล้วแหละ คือเยอะมากอะ่ะคือเข้ามาเอาสูตรเสร็จแล้วก็ด่าป้าวันอีก ป้าวันเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วถ้าคนเดียวสองคนไม่เป็นไรค่ะอันนั้นป้าวันถือว่า เราช่วยคนมากไอ้คนน้อยช่างมันเถอะเราก็แค่บล็อกเขาออก แต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือเข้ามาเอา10คนคือคนไม่ดีคือด่าทั้ง10อ่ะป้าวันก็ไม่เข้าใจว่าด่าเรื่องอะไรป้าวันให้แล้วนี่ ป้าวันก็เลยตัดปัญหาอย่างนี้ก็ลบออกซะนะคะถ้าจุดตรงไหนน้องไม่เข้าใจก็ให้น้องคอมเมนต์มาเดี๋ยวป้าวันก็จะมาอธิบาย ในคลิปนะคะจุดตรงไหนที่น้องที่ไม่เข้าใจแต่ถ้าน้องจะให้ป้าวันทำคลิปลงให้ใหม่นะคือป้าวันไม่ทำแล้วค่ะคลิปทั้งหมดทุกคลิปที่ป้าวันลงปุ๊บอัดลง YouTube ปั๊บคือป้าวันจะลบหมดต้นฉบับอะไรคือป้าวันลบหมดค่ะ คือป้าวันจะไม่เก็บค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หลักหน่วยของป้าวันในงวดนี้นะคะ งวด หลักหน่วยบนงวดวันที่17เดือน265นะคะก็จะมี5 6 9 1นะคะป้าวันตัดลงมาก็จะมี6 9 1ค่ะตัดลงมาก็จะมี91ค่ะนะคะป้าวันเน้นให้อยู่ หลักหน่วยบนคือ9นะคะเน้นอยู่หลักหน่วยบนคือ9ค่ะนะคะ อะค่ะก็ไม่แน่นะบางทีอาจจะมี2ตัว3ตัวป้าวันซุกซ่อนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะดูให้ดีๆอาจจะเปลี่ยนจากหลักร้อยมาเป็นหลักหน่วย อาจจะเปลี่ยนหลักหน่วย เนี่ยอยู่สองที่สองที่นี่แหละประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นหลักร้อยหรือหลักหน่วยนะคะ2ตัว3ตัวนะคะดูให้ดีๆค่ะเพราะเลขแค่4ตัวนะคะ เอาค่ะแคปค่ะยังไงก็ พรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆ ไปเที่ยวบ้านนอยก็ให้ติดพิเศษไว้ด้วยนะคะเพราะว่าป้าวันเนี่ยจะทำสองที่อ่ะอย่างน้อยๆอ่ะเนาะถ้าเราได้ตรงนู้นเรามาได้ตรงนี้อีกมันก็โอเคเนาะ บางทีเนี่ยคือเราได้ที่เดียว บางคนซื้อน้อยแค่5 บาทก็คือได้นิดเดียวเนาะยังไงป้าวันก็ คือสูตร พิเศษเนี่ยคือป้าวันปรับแล้ว2 วันละโอเค คือเข้าไปได้สวยค่ะแล้วก็ อันนี้ป้าวันก็มาปรับสูตร VIP ละนะคะยังไงเพื่อนๆก็กลับมาที่ VIP ได้เหมือนเดิมนะคะใครจะเลือกหน่วยไหนก็ จัดได้เลยค่ะจะเอาหน่วยพิเศษก็ได้จะเอาหน่วย V ก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทุนน้อยอะเนาะ แต่หน่วยปกตินี่คือป้ายังไม่ได้ปรับสูตรบางทีเขาก็อาจจะวิ่งลงหน่วยปกติด้วยก็ได้แต่2 วันมาเนี่ยคือป้าวันดูแล้ว คือเขาไม่ได้วิ่งอะค่ะเขาไม่ได้วิ่งลง หน่วยปกติเลยแสดงว่าสูตรที่ป้าวันปรับใหม่เนี่ยคือเขา ไม่มาค่ะ แต่ก็ไม่แน่เนาะบางครั้งตัวเลขเขาอาจจะหลุดมาก็ได้นะคะแต่ป้าวันก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไปเที่ยวบ้านนอยพิเศษกับบ้านนอยวีเนาะพรุ่งนี้เนาะ ค่ะเอาค่ะน้องๆแคปนะคะป้าวันจะไปแล้วค่ะนี่นะคะเหมือนป้าวันบอกนะคะให้น้องเข้าไปดูคลิป เลขดับป้าวันนะคะว่าศูนย์มีกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งน้องก็จะได้หาตัวเลขมาตัดแล้วก็ถ้าน้องจะจับก็จับได้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยว่าหนึ่งเขาชนกันใช่ไหม หนึ่งเขาชนกันใช่ไหมถ้าหนึ่งชนกันตัดออกก็จะเหลือเลขอยู่3ตัว นะคะถ้าวิน3ตัวเนี่ยก็จะได้เลขแค่ไม่กี่ชุดนะคะ ล่าง นี่นะคะ หลัก10มีแค่2ตัวหลักหน่วยนี่มี3ตัวเพราะ1นี่เขาชนกันใช่ไหมคะ0เนี่ย ถ้าว่ามันอันนี้ก็ตัดออกได้ค่ะแต่ถ้าน้องๆชอบก็ไม่ต้องตัดเอาใส่เข้าไปนะคะครึ่งก็1นี้ชนกัน ก็ตรงนี้ก็ตัด1ออกนะคะ ให้ตัดตัวนี้นะคะถ้าตัด1นะคะ น้องๆเข้าใจไหมคะเพราะว่าอันนี้มันก็1ใช่ไหมเห็นไหมคะ1ชน1ค่ะถ้าจะตัด1อย่าตัดตัวนี้นะคะให้ตัดตัวนี้ค่ะนะคะให้มาตัด1หลักหน่วยนะคะอย่าตัดหลัก10นะคะเพราะว่าแต่เดี๋ยวน้องไม่มีตัวจับนะคะ ค่ะให้ตัดตัวนี้นะคะถ้าจะตัด1ออกเพราะว่าเขาชนกันอยู่เนาะ น้องๆเข้าใจเนาะ ก็ถ้านี้ถ้าตัด0ออกเขาก็จะเหลือ2 2 1ตรงนี้ถ้าน้องตัด1ออกเพราะ1ชนกันมันก็จะเหลืออยู่5 6 9คือเลข3ตัวทั้งหมดเลขแค่5ตัว จับชุดออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่6ชุดนะคะ จับออกมาเลขอยู่6ชุดถ้าจับเป็น3ตัวก็จะมีอยู่ประมาณ3ชุดนะคะ ค่ะแคปค่ะป้าวันจะไปละ ป้าวันมาแจ้งข่าวดีให้น้องๆทราบค่ะว่าพรุ่งนี้ กลับมาเล่นนอย VIP ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ป้าวันก็โอ้โหปวดหัวกับไอ้2ตัวข้างล่างนี่ โอ้ยเลขมันไม่ลงล็อกเหมือนงวดที่แล้วอะ เนี่ยป้าวันจะให้เพื่อนๆดู2ตัวท้ายอันนี้คือคลิปหลักหน่วยคลิปบนจบแล้วนะคะป้าวันไม่ได้เอามามั่วกันนะคะไม่ได้เอามาปนนะคะ คือคลิปหลักหน่วยเนี่ยป้าวันอธิบายจบแล้วนะคะ ทีนี้ป้าวันจะให้ดูหลักหน่วยของป้าวันเมื่องวดก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้คืองวดก่อนนะคะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คืองวดก่อนเนี่ย คือเลขเขาลงหลักนะคะเนี่ยค่ะชน3ชน3อันนี้คือหลักหน่วยค่ะ ไอไม่ใช่หลักหน่วยล่างค่ะแต่เขาก็ถ้าเขาใช้ตัวเลขร่วมกันเขาก็สามารถมาได้ทั้งล่างทั้งบนซึ่งอันเนี้ยที่ป้าวันลืมมัน ป้าวันลืมทั้งหลักร้อยลืมทั้งไอ้นี้ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมี3 1 2 3 4 5งวดนี้คือเรารู้ไงว่าเขามา5ตัวแต่ว่างวดที่ว่าจะถึงเนี่ยเขา4ตัว4ตัวเท่ากันหมดเลยแล้วก็ติดเลขเด่นป้าวันมาอีก เหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมคะเนี่ยป้าวันจับชนเห็นไหมเขาลงล็อก จับชนกันหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่300ซึ่งเลขงวดนี้เนี่ย ป้าวัน ไม่รู้ว่าจะเน้นตัวเดียวให้ได้เหมือนงวดก่อนไหมเหมือนงวดก่อนนี่เห็นไหมคะ0อ่ะ1 2 3 1เนี่ย4ตัวอันนี้คือติดเลขดับป้าวันตัดออกติดเลขดับป้าวันตัดออกตัดออกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ซึ่งเลขป้าวันก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย เนี่ยค่ะ8ก็เหลือ8เพราะ8นี้8กับ3นี่ป้าวันได้เลขตั้งหลักคือหลักร้อยป้าวันแล้วใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้เราก็จะมี3กับ0เห็นไหมซึ่งป้าวันเนี่ยพอป้าวันตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขที่ชนทั้งหมดก็จะเหลือแบบนี้ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยตรงเป๊ะเลยป้าวันลืมเนี่ยเห็นไหมคะ พอป้าวันเอามาวินเนี่ย ป้าวันมัวแต่ยุ่ง ไอ้3003ป้าวันเนี่ยป้าวันลืมสนิทเลย เสียดายมากอันนี้งวดที่แล้วนี่คือเลขติด เลขที่ป้าวันทำได้ใช่ไหมเลขของป้าวันที่ว่าป้าวันเอามาตั้งเป็นหลัก หลัก ล่างเลขล่างทุกงวดก็คือชุดนี้งวดที่แล้วป้าวันได้5กับ9ใช่ไหมคะถึงทีนี้มันหลุดค่ะ แล้วก็อีกอย่างชุดเนี้ยเขาก็ไม่ชน2ชุดเนี้ยถ้าเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยเขาชนกัน ถ้าเขาชนกันแล้วเนี่ย มาแบบไหนมาแน่นอนถึงงวดที่จะถึงเนี่ยคือเขาชนกันนะคะทีนี้ป้าวันมาได้เลขติดตรงนี้เนี่ย คือเลขอีก3ตัว มันก็กลายเป็น4ตัว เพื่อนๆว่าเยอะไปไหม ไม่รู้ว่ามันอาจจะดีดล่างดีดบน เพราะว่าเลขชุดนี้นะมันจะดีดล่างดีดบนถ้าว่าเขาใช้ตัวเลขร่วมกันเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวยังไงให้เขาเปิดก่อนเนาะเดี๋ยวป้าวันค่อยมาไอ้นี่ให้เนาะ เอาค่ะเพื่อนๆแคปค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะ คลิปนี้มันยาวละเดี๋ยวป้าวันจะอัดอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าน้องเขาขอดูทักษา ป้าวัน นะคะเอาค่ะแคปนะคะยังไงก็น้องๆ ก็คงเข้าใจแล้วเนาะป้าวันอธิบายแล้วอ่ะเนาะเข้าใจแล้วเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูหลายๆครั้งนะคะคลิปอ่ะ ยังไงก็ป้าวันก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอให้โชคดีให้มีโชคมีลาภเนาะเอาตัวเลขตัวไหนไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้มีโชคมีลาภให้จับได้รางวัลที่1ที่2นะคะค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยเลขทักษะและเลขแผงล็อกเลขประจำวันเลขล็อกค่ะนะคะค่ะสวัสดีค่ะ